To Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your.
สวัสดีครับผมก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสินค้านะครับจาก ผู้ใช้ Sony นะครับแล้วก็เป็นผู้ขาย Sony ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพบกับตัวลำโพงรุ่นใหม่จาก Sony นะครับมันจะออกมาด้วยกันคือ เอ็กซ์ บี สองสาม เอ็กซ์ บี สามสาม แล้วก็ เอ็กซ์ บี สี่สาม นะครับสำหรับคลิปแรกนี้ผมจะรีวิวตัวตัวน้องเล็กก่อนนะครับชื่อว่า เอ็กซ์ บี สองสาม นี่นะครับ นะครับปีนี้มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่นะครับเรียกว่าเป็นทรงทรงกระบอกนะครับแล้วก็ ที่มันต่างจากของปีที่แล้วนะครับก็คือ ดีไซน์ใหม่นะครับมี นี่ครับ radiator ด้านข้างนะครับเพิ่มเสียงเบสให้ เพราะมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวลำโพงตัวนี้จะวางมาเป็นแบบ X Balance Speaker นะครับทำให้ ขับเสียงเบสออกมาเพราะขึ้นลดการแตกของลำโพงนะครับทำให้แบบลูกค้าฟังได้เต็มที่นะครับเรื่องแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ ฟังได้ทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงอ่าสิบสอง ชั่วโมงในโหมดปกตินะครับแต่ถ้าเราเปิดโหมด Extra Bass โหมดอัดเต็มที่นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สิบ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ มาดูสิ่งที่ต่างจากของปีที่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของปุ่มอ่ามาดูปุ่มกันนะครับตัวนี้ปุ่ม power นะครับกับปุ่ม อ่า pair Bluetooth จะแยกกันชัดเจนนะครับต่างจากรุ่นที่แล้ว เอ็กซ์ บี สองสอง ก็คือจะเป็นปุ่มเดียวกันนะครับเวลาเราเปิด power ค้างไว้เนี่ยมันจะเป็นการ pair Bluetooth แต่ตัวนี้จะแยกเลยนะครับ ปุ่ม power อยู่ข้างบน อันนี้เป็นบลูทูธนะครับก็คือกดค้างนะครับเป็นการ pair Bluetooth ถ้าเครื่องไหนที่เคยต่อกันแล้วแค่เราเปิดบลูทูธมันก็เจอกันอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเครื่องไหนที่เรายังเรายังไม่เคยต่อกันก็ ให้กดค้างจนมันกระพริบแล้วก็ต่อนะครับ ปุ่ม Play Pause รับสายนะครับตัวนี้มาพร้อมกับ hands free เป็น เอส ดี Voice นะครับก็คือรับสายคุณภาพสูงเลยทีเดียวนะครับก็คือ ต่อฟังเพลงอยู่มีสายเข้าสามารถคุยสายจากลำโพงตัวนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มแบตเตอรี่อ่าปุ่มนี้จะเปลี่ยนนะครับก็คือกดทีนึง
Battery about fifty percent.
about ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ จะบอกว่าแบตเตอรี่เราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับส่วนถ้ากดค้างนะครับ Stamina Mode นะครับตัวนี้จะเป็นการประหยัดแบตเตอรี่อย่างผมบอกถ้าเราเปิด Stamina Mode ตัวนี้ไว้นะครับลำโพงจะฟังได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงแต่ถ้าเราฟังโหมดปกติ
Battery about fifty percent.
เป็นโหมด Extra Bass จะฟังได้
Battery about fifty percent.
สิบชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ ปุ่ม Party อ่าเปลี่ยนจากปีที่แล้วชื่อว่า Wireless Party Chain นะครับ รุ่นนั้นเขาจะต่อกันได้ อ่าตั้งแต่ซีรีส์ สองสิบ สองสิบเอ็ด สองสิบสอง นะครับ แต่ว่า สองสิบสาม เนี่ยจะต่อได้แค่ซีรีส์ สองสาม สามสาม สี่สาม ได้สูงสุด ร้อย เครื่อง ก็คือต่อเป็น เป็นอ่า Party Chain ให้ดังพร้อมกันหมดเลยนะครับ ปุ่มล่างสุดตัวสุดท้ายตัวนี้เป็น เอส ที Pair ก็คือ Stereo Pairing นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะต่อกัน สอง เครื่อง คือทำให้ลำโพงเราเป็นซ้ายเป็นขวาได้นะครับ แล้วผมจะมาทดสอบเสียงนะครับ แล้วก็ดูแอปพลิเคชัน รุ่นนี้ยังสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะจ๊ะ โหลดแอป Sony Music Center มานะครับ ผมจะให้ดูกันเนาะ
หลายๆยี่ห้อนะครับผม
ก่อนจะมาดูแอปพลิเคชันนะมามาดูความสเปคหลักๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักนะครับมาที่ ศูนย์จุดห้าหก โดยประมาณก็คือประมาณ ห้า ขีดนะครับ ครึ่งโลก็เรียกว่าพกพาง่ายนะครับ สเปคอีกอย่างที่ผมชอบนะครับ ที่ยังยังคงเป็นจุดเด่นของ Sony อยู่มาตั้งแต่ เอ็กซ์ บี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง จนกระทั่งมาถึง เอ็กซ์ บี สองสาม ตัวนี้ก็คือเรื่องของการกันน้ำนะครับ ตัวนี้กันน้ำ เค็มอ่าน้ำทะเลได้ด้วยนะครับ ตกน้ำได้สามารถล้างน้ำได้กันฝุ่นไม่ว่าจะไปเที่ยวที่มีฝุ่นเยอะๆ เป็นทะเลทรายพวกนี้ได้สบายนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงล้างน้ำทำความสะอาดได้นะครับ รุ่นนี้ชอบมากๆนะครับ สายชาร์จรุ่นนี้อ่ามาใหม่นะครับ จะเป็น
มีน้ำหนักเบาแล้วก็
Type C นะจ๊ะอ่าตัวนี้ชาร์จเร็วนี่ครับเป็น Type C แล้วนะครับ ตัวเก่าเราใช้เป็น Micro ยู เอส บี หรือว่าเขาเรียกว่า Type B นั่นเอง ตัวนี้จะมาพร้อมกับ นี่สายหิ้วนะครับ ห้อยได้ไปเที่ยวไปไหนห้อยไว้ได้ รุ่นนี้จะมามีมาทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะครับ สีแรกก็คือที่ผมถืออยู่นี่แหละ
สวยมากนะครับผม
สีดำอ่ามีสีแดง สีเทา สีน้ำเงิน นะครับ แล้วก็สีเขียวครับผม เราเรามาลองฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นถ้าเราต้องการ ปรับโหมดเสียงตัวนี้ทำได้นะครับ ให้โหลดแอปพลิเคชันมา ชื่อแอปว่า นี่ครับ Music Center อ่า Sony Music Center ตรงนี้นะครับ แอปนี้ทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้ผมต่ออยู่นะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมารุ่นนี้ เอ็กซ์ บี สองสาม สีดำนะครับ คลิกเข้ามา
ใช้แค่นี้พอนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกสัดส่วนให้
เนี่ยครับ ก่อนอื่นถ้าเราต้องการจะปรับเสียงตรงไหนให้เรากด Add App เข้ามาก่อนนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ครับ
จะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับอ่า add แอปเข้ามาว่าแอปไหนที่เราต้องการ อันนี้ผม add เข้ามาแล้ว มีอยู่ประมาณ สี่ห้า แอปนะครับ ผมจะลองเปิดจาก YouTube แล้วกันนะครับ อ่า
ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ
ลองดูนะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เลยทีเดียว
I'm walking alone, the streets are empty.
เสียงเพราะมากครับ
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
นะครับก็คือแอปนี้
ตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้คุณขึ้นลงได้
ทำอะไรได้บ้างนะครับ
สิบห้า
ผมจะมาดูกันนะครับ
ต่อมาคือ stem นะครับผม stem ตัวนี้จะได้เป็นอลูมิเนียมหูนะครับผม
เข้ามาที่ setting ตรงนี้นะครับ ข้างล่างเนาะอ่า
ความยาวของ stem ตัวนี้จะเป็น stem เก้าสิบ
นี่ครับ มันจะมีโหมด sound
ส่วนแฮนด์นะครับผมแฮนด์นี้ก็
ปรับได้นะครับ มี Stamina กับ
แฮนด์ตัวนี้เป็นแฮนด์ขา
Extra Bass อ่า Stamina ก็คือฟังได้
เป็นแบบ aero wireless นะเป็นแบบแปะ
สิบสอง ชั่วโมง Extra Bass จะฟังได้สิบชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ซ่อนสายด้วยสายทุกอย่างอยู่ในแฮนด์หมดเลยนะครับผมทำให้ feeling จับดี
ลงมาข้างล่าง ปรับแต่งเสียงได้ตามใจชอบนะครับอ่าปรับโหมดเสียงโหมดชอบเบสชอบแหลมชอบเสียงกลางนะครับ
ไม่มีสายมือเกะกะเลยนะครับ ผมน้ำหนักน่าจะเบามากนะครับเบา
อ่า ตัวนี้ปรับค่อนข้างจะครบ
แล้วก็
มีปรับเป็นสเตอริโอกับโมโนได้ครับ ด้วยลำโพงตัวนี้มันจะมีซ้ายขวา
ตัวนี้อยู่ที่สี่สิบสองวัตต์
ถ้าเป็นสเตอริโอเนี่ยมันจะออกมันจะออกซ้ายขวาเลยผมลองให้ดูนะครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นไซส์ M นะ ก็น่าจะสี่สิบสองหมดนะครับผมสำหรับคานด้านหลังคานนะครับด้านหลังคานตัวนี้ก็จะได้ทรง aero
I've been flying from town to town,
อันนี้โมโนนะ
from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect
อันนี้สเตอร์ นะครับ ด้วยกล้องตัวนี้มันสามารถ แยกเสียงได้ลูกค้าจะเห็นเลย
your soul.
เสียงมันจะออกแยกนะครับ
We are heroes tonight. We will.
เปิดตัวใหม่ราคาถือว่าไม่แรงครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับสำหรับลำโพง
แรงบีบ
เอ็กซ์ บี ยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจก็แวะมาทดลองเป็นเจ้าของนะครับ ได้ที่ Sony Center ครับชั้นสอง
ที่ทำให้
เซ็นทรัลชลบุรีนะครับ
ขึ้นแล้วก็
ลูกค้ามีอะไรสนสงสัยหรือว่าสนใจสอบถามก็เม้นมาใต้เมนนี้ได้นะครับ
สู่คำถามสำคัญนะครับ
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
คุณแอดี้
Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขอลาไปก่อน
เท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนัก
ส่วนคลิปหน้านะครับจะมา
เราจะมาพูดเรื่อง
รีวิวตัว เอ็กซ์ บี สามสิบสาม แล้วก็ สี่สิบสาม ซึ่งตัวใหญ่สเปคแรงกว่านี้แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
นี้นะครับ นะครับผม
Audio Jungle. Audio Jungle.